อันนี้ข้อออกได้เลย
เขาออกได้เลยใช่ไหม
ครับแบบของอีสานนะ
อ๋อ
ข้อ ไม้ไผ่นี่เหมือนกันเลย
เหมือนกันเลยใช่ไหม เลยนะ ไอ้นักเรียนหลังจากที่มาฝึกทำข้าวหลามแล้วก็กินข้าวฟรีจากวัด ใช่ไหมจริงไม่จริงนี่กินข้าวฟรีไหม ฮะมาช้าอุ้ยนี่ไข่เจียวด้วยไข่ดาว
นี่ผมเบิ้ลแล้วนะ
เบิ้ลแล้วเหรอ นี่เบิ้ลรอบไหนรอบสองรอบสาม
รอบสอง
รอบสอง ข้าวไข่เจียว ไข่ดาวด้วย อร่อยไหม นักเรียนอร่อยไหมนี่ ทำไมถึงอร่อย เพราะว่าไม่ได้ทำเอง เป็นนี่เวลาทำงานเหมือนกับคนป่วยใช่ไหมเวลารับประทานอาหารเหมือนกับโจรปล้นธนาคารนะรีบกินรีบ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 กินรีบอิ่มใช่ไหม จริงไม่จริง นี่กินแบบเหมือนกับกี้โก้นะกินแบบชันเข่าด้วย วันนี้มีความรู้สึกยังไงมาเรียนรู้ทางบั้งข้าวหลาม
รู้สึกได้ความรู้ครับ
รู้สึกได้ความรู้ พระอาจารย์ว่ามันไม่ใช่หรอกพระอาจารย์ว่ามันอิ่มท้องด้วยนะ ใช่ไหม
ใช่ครับผม
นี่มันยังเหลืออยู่พระอาจารย์ได้อานิสงส์ด้วย อร่อย เอ้า นี่เขาเรียกเล่นการพนันไหมนี่
ไม่พนัน
ไม่พนันเรียกเขาเล่นอะไร เอ้ามีการยกมือด้วย พระอาจารย์นึกว่านี่คือเวลาว่างๆของเด็กๆเวลากินข้าวสมัยนี้นะ เขาบอกว่าฝึกทักษะในการเรียนรู้ นี่พระอาจารย์สัมภาษณ์หน่อยอร่อยไหม
อร่อยครับ
กับข้าว เราจะอยู่โรงเรียนอะไร
อยู่โรงเรียนภูเก็ตวิทยาลัยครับ
ภูเก็ตวิทยาลัยอยู่ชั้นไหน
อยู่ม.3 ครับ
ม.3 อร่อยแน่นะ
อร่อยครับผมหิวมากครับ
ฮะ
ตอนนี้ผมหิวมาก
หิวมาก
ครับ
เอ้ย นักเรียนกำลังค้นหาช่อง YouTube ที่ทำนะ ใช่ไหม เท่าไหร่ก็ ตัวนั้นแหละ ไปดู ตอนนี้แม่ครัวบอกว่าไม่ไหวแล้วกินข้าวก่อน
อันนี้ข้อออกได้เลย
เขาออกได้เลยใช่ไหม
ครับแบบของอีสานเนี่ย
อ๋อ
ข้อ ไอ้นี่เหมือนกันเลย
เหมือนกันเลยใช่ไหม อะไรนะ นักเรียนหลังจากที่มาฝึกทำข้าวหลามแล้วก็กินข้าวฟรีจากวัด ใช่ไหมจริงไม่จริงนี่กินข้าวฟรีไหม จริง ฮะมาช้าอุ้ยนี่ไข่เจียวด้วยไข่ดาว
นี่ผมเบิ้ลแล้วนะ
เบิ้ลแล้วเหรอ นี่เบิ้ลรอบไหนรอบสองรอบสาม
รอบสอง
รอบสอง ข้าวไข่เจียว ไข่ดาวด้วย อร่อยไหม นักเรียนอร่อยไหมนี่ ทำไมถึงอร่อย เพราะว่าไม่ได้ทำเอง เดี๋ยวนี้เวลาทำงานเหมือนกับคนป่วยใช่ไหมเวลารับประทานอาหารเหมือนกับโจรปล้นธนาคารนะรีบกินรีบ กินรีบอิ่มใช่ไหม จริงไม่จริง นี่กินแบบเหมือนกับกี้โก้นะกินแบบชันเข่าด้วย วันนี้มีความรู้สึกยังไงมาเรียนรู้ทางบั้งข้าวหลาม
รู้สึกได้ความรู้ครับ
รู้สึกได้ความรู้ พระอาจารย์ว่ามันไม่ใช่หรอกพระอาจารย์ว่ามันอิ่มท้องด้วยนะ ใช่ไหม นี่มันยังเหลืออยู่พระอาจารย์ได้อานิสงส์ด้วย อร่อย เอ้า นี่เขาเรียกเล่นการพนันไหมนี่
ไม่พนัน
ไม่พนันเรียกเขาเล่นอะไร เอ้ามีการยกมือด้วย พระอาจารย์นึกว่านี่คือเวลาว่างๆของเด็กๆเวลากินข้าวสมัยนี้นะ เขาบอกว่าฝึกทักษะในการเรียนรู้ นี่พระอาจารย์สัมภาษณ์หน่อยอร่อยไหม
อร่อยครับ
กับข้าว เราจะอยู่โรงเรียนอะไร
อยู่โรงเรียนภูเก็ตวิทยาลัยครับ
ภูเก็ตวิทยาลัยอยู่ชั้นไหน
อยู่ม.3 ครับ
ม.3 อร่อยแน่นะ
อร่อยครับผมหิวมากครับ
ฮะ
ตอนนี้ผมหิวมาก
หิวมากกำลังค้นหาช่อง YouTube ที่ทำนะ ใช่ไหม เท่าไหร่ก็ อ๋อตอนนี้นักเรียนเขากำลังมาฝึกเผา
ทีเด็ดครับทีเด็ด
ทีเด็ด
ของร้อยครับของร้อย
ของอะไรนะ
ของร้อยครับ
ของร้อยแปลว่า
ร้อยครับ
อร่อยอ๋อแปลว่าของอร่อย มาเลือกอะไรนี่เลือกไม้จิ้มฟัน เล่นกับไฟไม่ธรรมดาเว้ย เล่นกับไฟมันร้อนนะอาจารย์ <laughs> ตอนนี้กำลังฝึกหัดปอกข้าวหลาม เฮ้ย
ไปไหนแล้วนะ
ไปไหน
เอาที่ลูกก็แบ่งกัน
ตอนนี้นี่บอกแล้วอานิสงส์มันจะเกิดขึ้น
สุดยอดของความอร่อยจะอยู่ตรงนี้เพราะน้ำกะทิมันจะอยู่
นี่ อร่อยไหม กดทงยังไง งงงงเว้ย ไหนอร่อยไหม แซ่บปะ
ได้ไหม
ฮะ ก็รูปพระนี่ อร่อย เน้นหวานเน้นมัน <laughs> จากนักเรียนรับประทานอาหารเที่ยงเสร็จก็พักผ่อนเป็นกลุ่มเป็นกลุ่มเป็นกลุ่ม บางคนก็พักผ่อนสมองบางคนก็พักผ่อนสายตาแต่ว่าสายตาจดจ้องที่โทรศัพท์ กินแล้วก็นอน มาทัศนศึกษานอกโรงเรียน ไม่รู้ทุกพูดถูกพูดผิดตัวนี้เป็นร่มโพร่มไทรร่มตัวนี้ต้นอะไร ร่มอะไรตัวนี้ ไม่ใช่ชื่อ มังคุด พวกเธอนี่อาศัยร่มโพร่มไทรร่มมังคุดนะ แซ่บไหม แซ่บเหรอ แซ่บอยู่ โอ้ทีมงานเล่นกับไฟยังไม่หนีเลยนี่ โอ้ยังไม่ร้อนอีกโอ้โหหนีหนาวมาพึ่งเย็นใช่ไหม
วันนี้มาแล้วได้ลงมือทำ กันเองเนี่ย มันยิ่งกว่าการเรียนรู้อะไรเลยนะคะการที่เราได้ทำมาดูข้าวของข้าวหลามได้กรอกข้าวเหนียวลงในกระบอกไม้ไผ่ ถูกไหมคะได้อุ่นจุ่มเองน้องๆเนี่ยก็สามารถนำไปต่อยอดได้ ในครัวเรือนได้ นะคะขอบคุณมากค่ะ